ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ดาร์วิน นูนเญซเตรียมพร้อม อาร์เนอร์รับให้โอกาสหน้าเป้ามากขึ้น อาร์เนอร์ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลเปิดใจเตรียมให้โอกาสดาร์วิน นูนเญซกองหน้าชาวอุรุกวัยและดิโก้โชต้าลงสนามมากขึ้น หลังนักเตะเริ่มเล่นเข้ากับระบบและโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมทุกครั้งที่ได้ลงสนามทัพหงส์แดงในยุคโค้ชอาร์เนอร์มักจะไม่ค่อยส่งผู้เล่นหน้าเป้าธรรมชาติลงสนาม และมักใช้หลุยส์ ดิอาซลงทำหน้าที่ false nine ซึ่งดาวเตะทีมชาติโคลอมเบียก็ทำผลงานได้น่าประทับใจในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามกุนซือชาวดัตช์ยอมรับว่าต่อจากนี้ตนจะเริ่มหันมาใช้นูนเญซหรือโชต้ามากขึ้น เพราะนักเตะเหล่านี้สามารถเล่นเข้ากับระบบมากยิ่งขึ้นใช่มันเป็นเรื่องดีมากๆ ผมคิดว่าโดยทั่วไปแล้วเราจะใช้หน้าเป้าให้ดีขึ้นกว่าที่เราเคยทำในช่วงต้นฤดูกาลนี้ นั่นเป็นเรื่องดีที่นักเตะได้ลงเล่นมากขึ้น ได้ซ้อมและได้ประชุมทีมร่วมกันบ่อยๆ ผมคิดว่าในช่วงต้นฤดูกาลเราพึ่งพาผู้เล่นตำแหน่งปีก แต่ผมมองว่าเรากำลังจะเริ่มใช้ผู้เล่นหน้าเป้ามากขึ้น ในสถานการณ์ต่างๆที่เราต้องใช้งานเขาด้วยเหตุนี้นักเตะเหล่านี้จะลงเล่นจะถูกส่งลงเล่นในตำแหน่งถนัด และพวกเขาจะแสดงคุณภาพออกมาได้เหมือนกับผู้เล่นตำแหน่งปีก ดังนั้นถ้าคุณส่งดิโก้โชต้าลงเล่นในตำแหน่งถนัด หรือถ้าให้ลูโชหรือดาร์วิน นูนเญซ พวกเขาจะทุ่มเทอย่างเต็มที่อย่างที่คุณคาดหวัง และนั่นจะนำมาสู่การยิงประตูรวมทั้งการทำแอสซิสต์นายใหญ่แดนกังหันลมระบุ FPL สลิกรายงานสถิติดาร์วิน นูนเญซปะทะสเปอร์ 72 นาทีในสนาม ส่งบอลสำเร็จ 14-17 ครั้ง ความแม่นยำในการส่งบอล 82% สร้างโอกาส 3 ครั้ง ชนะการแท็กเกิล 2-2 ครั้ง 100% ชนะการดวลบนพื้นดิน 3-5 ครั้ง 60% ชนะการดวลกลางอากาศ 3-5 ครั้ง 60% เคลียร์บอล 4 ครั้งเรียกจุดโทษได้ 1 ครั้ง บอกตามตรงเมื่อเห็นสถิติในเกมนี้ของนูนเญซแล้วมันเหมือนนี่คือผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับเลยจริงๆ และนั่นก็แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทของเขาที่วิ่งสุดและลงสุดไปช่วยเกมรับได้ดีมากแค่ไหน แม้เกมนี้จะยิงประตูไม่ได้แต่จังหวะเรียกจุดโทษฉลาดมาก จังหวะที่สปีดไปถึงบอลก่อนอันโตนินคินสกี้ได้นี่สุดจริง ขายาวและสปีดต้นดีมากๆ และจุดโทษนี่สำคัญมากจริงๆ เพราะอย่างที่เห็นเมื่อโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยิงเข้าทุกอย่างก็ตกเป็นของลิเวอร์พูลทั้งหมดแล้วในเกมนี้ สิ่งที่นูนเญซกำลังแสดงให้ดูอยู่ในตอนนี้ก็คือ เขาสู้เขาไม่ถอดใจ เขาพยายามสุดความสามารถที่จะช่วยทีม ความมุ่งมั่นและ passion ของเขาดีมากจริงๆ หวังว่าจากนี้จะยิงประตูได้นะ เพราะอาร์เนอร์บอกแล้วว่าการเป็นเบอร์ 9 ในระบบของเขา นอกจากผลงานในสนามดีแล้วก็ต้องยิงประตูได้อีกด้วยเช่นกัน เมื่อเห็นนูนเญซทุ่มสุดตัวแบบนี้ก็ต้องเชียร์กันเต็มที่ต่อไป ดีทุกอย่างเลยจริงๆ แต่แค่ยังยิงประตูแบบสม่ำเสมอไม่ได้ อาจจะด้วยระบบการเล่นที่บอลไปหาเขาน้อยหน่อยในจังหวะเข้าทำเพราะบอลส่วนใหญ่ไปโจมตีทางด้านปีกทั้งสองฝั่งหมดมีหลายๆครั้งที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วแต่เพื่อนไม่ส่งให้อย่างจังหวะที่โคดี้กัคโปไม่ส่งในจังหวะนั้นที่เขายืนโล่งๆแต่นั่นก็เข้าใจได้เพราะเขาต้องสร้างความมั่นใจให้กับเพื่อนร่วมทีมของเขาเองด้วยหวังว่าจะยิงประตูได้นะจากนี้ พอจอยจากเดอะไทม์เปิดเผยว่าในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะสเปอร์ 4-0 ในศึกคาราบาวครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีแฟนบอลลิเวอร์พูลพบเห็นเอเย่นส่วนตัวของเฟอร์กิลฟานไดเข้ามาชมเกมที่สนามแอนฟิลด์ด้วยและอยู่ในที่นั่งของริชาร์ดฮิวผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรอีกด้วย แฟนบอลลิเวอร์พูลได้เห็นเอเย่นส่วนตัวของเฟอร์กิลฟานไดอยู่ตรงที่นั่งข้างริชาร์ดฮิวผู้อำนวยการฝ่ายฟุตบอลของสโมสรในแถวหน้าของที่นั่งของผู้อำนวยการอีกด้วยและแน่นอนว่านั่นน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีในเรื่องของความคืบหน้าในสัญญาฉบับใหม่ของฟานไดอีกด้วย ฟาบิโซ โรมาโนยืนยันอีกเสียงเอเย่นส่วนตัวของเฟอร์กิล ฟานไดอยู่ที่สนามแอนฟิลด์เพื่อชมเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะสเปอร์ 4-0 ในศึกคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาจริงตามรายงานระบุว่าเอเย่นของฟานไดได้ทำการนั่งอยู่ข้างๆกับริชาร์ดฮิวผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรลิเวอร์พูลในระหว่างเกมเมื่อวานนี้และแน่นอนว่ายังคงมีการพูดคุยในเรื่องสัญญาฉบับใหม่ที่ดีและมีความสัมพันธ์ที่ดีมากระหว่างลิเวอร์พูลและเอเย่นส่วนตัวของปรากหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย 33 ปีรายนี้อีกด้วย ทีละนัดเฟอร์กิล ฟานไดยันหงไม่คิดเรื่องฟาด4แชมป์ฟานไดกล่าวว่าไม่นะความคาดหวังคือเราต้องจัดการและพยายามเอาชนะให้ได้ทุกเกมตรงหน้าไม่ใช่เรื่องการคว้า4แชมป์หรือคิดว่ามันน่าจะอะไรในตอนนี้ทุกนัดที่เราลงเล่นจะเป็นเกมที่ยากลำบากนับตั้งแต่ตอนนี้ไปจนจบฤดูกาลการอยู่ในการแข่งขันทุกรายการเป็นเรื่องวิเศษเพราะนี่คือสิ่งที่เราทำงานกันมาหวังว่านะมาคอยดูกันผมคิดว่าเราแค่ต้อง enjoy กับเส้นทางอย่าไปห่วงทีมอื่นชนะและผ่านเข้ารอบเขาจะมอบเสื้อชุดแข่งให้กับพวกเขาและท้ายที่สุดทีมชนะเหล่าบรรดาบอลบอยก็เลยมายืนรอทวงสัญญากับโกนาเต้ในจังหวะที่เขากำลังจะเดินกลับไปในห้องแต่งตัวแล้วแต่ดูเหมือนว่าเขาให้ได้แค่ตัวเดียวและก็บอกกับเด็กกลุ่มนี้ว่าครั้งหน้าได้ไหมเพราะเขามีเสื้อติดมาแค่ตัวเดียวเท่านั้นแต่ด้วยความน่ารักของอีบูเขาจึงหันไปมองข้างหลังและตะโกนบอกเฟอร์กิล ฟานไดที่เดินตามมาว่าขอเสื้อวอร์มของเขาให้เด็กในกลุ่มนี้อีกคนได้ไหมและจากนั้นกัปตันของเราก็โยนเสื้อวอร์มของเขาให้กับบอลบอยกลุ่มนั้นไปอีกหนึ่งตัวในที่สุดสิ่งที่ชอบมากๆก็คือความสัมพันธ์ของนักเตะในทีมเวลานี้พวกเขาสนิทสนมกันมากจริงๆและก็มีสปิริตที่สูงมากๆของแต่ละคนและเข้ากันได้อย่างดีมันเห็นแล้วจึงอดไม่ได้ที่จะหยิบมาเล่าให้อ่านกันนะครับ สล็อตไม่การันตีเคลเลเฮอร์ตัวจริงชิงคาราบาวครับอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือหงแดงลิเวอร์พูลยอมรับว่าตนเองไม่สามารถการันตีได้ว่าควีวินเคลเลเฮอร์จะได้ลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงนัดพบนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศเคลเลเฮอร์เป็นตัวจริงในรอบชิงชนะเลิศ2ครั้งที่ผ่านมาในรายการนี้ให้กับเชลซีโดยเก็บคลีนชีทได้ทั้ง2นัดและยิงจุดโทษช่วยให้ทีมคว้าชัยเหนือทีมของโทมัสทูเคิลเมื่อปี 2022 สำหรับปีนี้แข้งวัย 26 ปีได้โอกาสลงเฝ้าเสาเกมพบเวสต์แฮมและเซาท์แฮมป์ตันสำหรับปีนี้แข้งวัย 26 ปีได้โอกาสเฝ้าเสาเกมพบเวสต์แฮมเซาท์แฮมป์ตันและท็อตแนมฮอตสเปอร์ในเส้นทางสู่รอบชิงปีนี้แต่สล็อตยืนยันว่าไม่มีใครการันตีตำแหน่งตัวจริงที่เวมบลีย์เราไม่มีทางรู้ว่าสถานการณ์ในรอบชิงจะเป็นอย่างไรนักเตะแต่ละคนฟิตแค่ไหนพวกเขาต้องการลงสนามหรือไม่สล็อตกล่าวผมไม่สามารถการันตีอะไรได้ผมไม่เคยการันตีตำแหน่งให้ใครล่วงหน้านานขนาดนั้นและผมก็จะไม่ทำตอนนี้เกือบทุกครั้งที่เราเล่นในลีกครับเราจะใช้ผู้รักษาประตูมือ2สล็อตเสริมตอนที่พบกับไบรตันเป็นวิสตอสยารอชได้เล่นเพราะตอนนั้นควีวินเป็นมือหนึ่งแทนอลิซอนที่บาดเจ็บมีเพียงข้อยกเว้นเดียวคือเกมเยือนท็อตแนมในรอบรองนัดแรกซึ่งตอนนั้นอลิซอนได้เล่นเพราะเพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บและผมรู้สึกว่าเขาจำเป็นต้องได้ลงเล่นเพิ่มอีกหน่อยผมคิดว่ามันจะดีกว่าถ้าอลิซอนเล่นกับท็อตแนมและได้พัก1สัปดาห์ก่อนลงเล่นกับฟอเรสต์ส่วนเกมเมื่อคืนเป็นเกมลีกครับควีวินจึงได้ลงสนามและเขาก็สมควรได้ลงเล่นจากทุกสิ่งที่เขาทำให้ทีมในฤดูกาลนี้ ลิบเบอรี่กรีนี่รายงานว่านี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งจังหวะที่ชื่นชอบมากที่สุดในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะสเปอร์ 4-0 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นจังหวะหลังจบเกมแล้วที่ทั้งสองทีมจะต้องเดินทักทายและแสดงความยินดีและเสียใจของทั้งสองทีมและอย่างที่เห็นในคลิปเป็นจังหวะที่โอป้าซนเฮืองมินกำลังอยู่ในอารมณ์ที่ผิดหวังและเสียใจอย่างมากกับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้และไม่ได้ไปต่อในรอบชิงชนะเลิศแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นในจังหวะนี้แล้วมันทำให้อมยิ้มและอบอุ่นหัวใจก็ตรงที่ผู้เล่นหงแดงแต่ละคนเดินเข้าไปหาโอป้าซนเพื่อแสดงความเสียใจกับเขาขนาดอาร์เนอร์เฮดโค้ชยังเข้าไปหาและนั่นแสดงว่านักเตะเกาหลีใต้คนนี้ได้รับความเคารพจากนักเตะและโค้ชฝั่งตรงข้ามมากแค่ไหนกัน 2เจมี่ร่วมสับไก่น่าผิดหวังพ่ายหงหมดรูปเจมี่เรดแนปและเจมี่คาราเกอร์2กูรูดังร่วมวิจารณ์ผลงานที่น่าผิดหวังของท็อตแนมฮอสเปอร์ถึงความพ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูลในค่ำคืนที่ผ่านมาท็อตแนมยกพลมาเยือนแอนฟิลด์ด้วยความได้เปรียบ1ประตูเหนือหงแดงแต่ก็ไม่สามารถรักษาความได้เปรียบนั้นก่อนจะโดนเจ้าบ้านไล่ถลุงไป 4-0 ปิดฉากเส้นทางคาราบาวคัพของพวกเขาไว้เพียงแค่รอบรองชนะเลิศเรดแนปที่ทำหน้าที่วิเคราะห์การแข่งขันได้วิจารณ์ฟอร์มการเล่นของทีมท็อตแนมอย่างตรงไปตรงมาจากมุมมองของลิเวอร์พูลมันยอดเยี่ยมมากพวกเขาเล่นตามเกมและกำหนดจังหวะการเล่นให้สูงสุดหล่อกล่าวกับสกายสปอร์ตผู้จัดการทีมทำทุกอย่างได้ถูกต้องและเมื่อคุณมีซาลาห์อยู่ข้างหน้าคุณสามารถทำประตูและแอสซิสต์ได้ทุกสัปดาห์แต่จากมุมมองของสเปอร์ผมจำไม่ได้เลยว่ามีทีมไหนในชีวิตที่พ่ายแพ้โดยทำอะไรไม่ได้เลยเหมือนอย่างทุกวันนี้ ผมรู้สึกเสียใจกับนักเตะดาวรุ่งเหล่านั้นนะเจสเปนต้องเล่นถึง 14 ตำแหน่งในคืนนี้ ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ผมอยากให้นักเตะที่มีประสบการณ์แสดงความเป็นผู้นำ พวกเขาทำไม่ได้เลย อาจมีช่วงที่ย่ำแย่บ้าง แต่วันนี้มันแย่มาก ทางคาราเกอร์ก็เห็นด้วยกับเพื่อนร่วมงานของเขาและกล่าวเสริมว่าความพ่ายแพ้ครั้งนี้เป็นสัญญาณของสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ของท็อตแนมก่อนเกมนี้ไม่มีใครสงสัยเลยเขากล่าวเสริม เมื่อไหร่กันที่ท็อตแนมเอาชนะเกมใหญ่ๆและเอาชนะได้อย่างเหนือความคาดหมาย โอกาสวันนี้เข้าทางลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก ไม่ใช่แค่สเปอร์ทีมนี้เท่านั้น พวกเขาไม่เคยทำให้คุณเซอร์ไพรส์เลย ผมพยายามนึกถึงเกมใหญ่ล่าสุดที่พวกเขาชนะ น่าจะเป็นเกมกับอาแจ็คแชมเปี้ยนลีกปี 2019 พวกเขาโชคดีมากในเกมนั้นกับอาแจ็คพวกเขาโดนบุกใส่เกือบทั้งเกม ทุกครั้งที่พวกเขาเล่นเกมใหญ่ คุณไม่เคยคิดว่าจะชนะได้เลย ไม่ใช่แค่ผมในฐานะแฟนลิเวอร์พูลแฟนสเปอร์เองก็ไม่มีใครเชื่อว่าพวกเขาจะได้ไปที่เวมบลีย์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ